คุณกำลังฟัง PRD7 Podcast
Hello, everyone, and welcome to อังกฤษติดปาก, your weekly English podcast right here on Podcast PRD 7. This is the show where we make learning English fun, simple, and super useful for everyday life. Every week, we'll share must know vocabulary, catchy phrases, and fun language tips to help you speak English more naturally and enjoyably.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการอังกฤษติดปากทางพอดแคสต์ PRD7 นะคะ รายการที่จะพาคุณไปเรียนรู้ภาษาอังกฤษแบบง่ายๆ ที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน รวมถึงการแชร์คำศัพท์ที่ติดปากประโยคโดนใจและเกร็ดภาษาอังกฤษสนุกๆ ให้คุณได้เพลิดเพลินในทุกสัปดาห์ค่ะ ใครอยากเก่งภาษาอังกฤษไม่ต้องเครียด มาฟังเราแล้วพูดตามไปด้วยกันนะคะ Let's go. Get ready is a trick talk time. สวัสดีค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องของการอุทานกันบ้างนะคำอุทานหรือการแสดงความประหลาดใจนะว่ามีคำอะไรกันบ้างนะคะ อย่างคำอุทานที่แสดงความประหลาดใจนะคะ ก็บางคำศัพท์เนี่ยก็จะทับศัพท์เหมือนของคนไทยนะ อย่างเช่น wow ก็คือ wow นั่นเองนะคะ oh oh แบบประหลาดใจนะ ภาษาอังกฤษก็ใช้ oh เหมือนกันนะคะ no way no way เป็นไปไม่ได้นะคะ seriously seriously จริงเหรอ เป็นการแสดงความประหลาดใจนะ หรือว่าเราตื่นเต้นแบบประหลาดใจสุดๆนะคะ holy cow holy cow ประมาณอารมณ์เหมือนแบบ โอ้โหแม่เจ้าโว้ยแบบขนาดนั้นเลยเหรอนะคะ อีกคำหนึ่งนะก็จะได้ยินบ่อยๆนะ gosh หรือว่า oh my god นะคะ โอ้พระเจ้า Jeez Jeez ให้ตายสินะคะ ก็เป็นคำประหลาดใจอีกหนึ่งคำนะ อาจจะเป็นบางคำเนี่ยเราอาจจะไม่เคยได้ยินไม่ค่อยจะคุ้นเคยกันนะคะ อีกหนึ่งคำนะคะ what the heck what the heck อะไรกันเนี่ยนะคะ มาดูคำอุทานที่แสดงความดีใจแล้วก็การแสดงความตื่นเต้นกันบ้างนะคะบางคำก็ทับศัพท์เหมือนเช่นเดียวกันนะคะ เย่นะก็คือเย่บ้านเราอะดีใจนะคะ hooray hooray ชัยโยนะคะ awesome awesome มันเจ๋งมากนะ หรืออีกคำหนึ่งที่เราจะได้ยินบ่อยนะคือคำว่า cool cool เท่จังแบบเจ๋งสุดๆไปเลยนะคะ sweet sweet คำนี้ไม่ได้แปลว่าหวานนะคะหรือความหวานแต่แปลว่าสุดยอดไปเลยนะคะ ก็เป็นการแสดงความตื่นเต้นด้วยนะคะ bravo bravo เก่งมากนะคะ มาดูคำแสดงคำอุทานที่เป็นการแสดงความตกใจกันบ้างหรือว่าช็อกไปเลยนะคะคำว่า oh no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  ไม่นะ อันนี้ตกใจนะคะ oh oh นะคะ oh oh คนไทยก็มีพูดนะคำอุทานแบบนี้ก็เหมือนแบบโอ๊ยแย่แล้วนะคะ ouch ouch เป็นการแสดงความรู้สึกเจ็บนะหรือว่าโอยนั่นเองเราจะเห็นในภาพยนตร์นะหรือจะมีเรื่องบทสนทนานะหรือว่าบทบาทที่แสดงความเจ็บปวดนะอย่างเช่นโดนหยิกหรือโดนตีอย่างเงี้ยเขาก็จะพูด ouch แบบเจ็บนะคะ ick ick กรีดนะคะ wow wow โอ้โหนะคะแสดงความตกใจนะคะไปดูคำอุทานที่แสดงความโมโหกันบ้างหรือว่ามันโมโหแล้วก็หงุดหงิดเนี่ย ugh ugh ที่แปลว่าเซ็งนะคะ damn damn บ้าจริงเชียวนะคะอาจจะเจอกับเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจนะคะ shoot shoot แย่แล้วนะคะ crap crap บ้าจริงซวยแล้วนะอันนี้คือเหมือนเจอสถานการณ์ที่แบบมันรู้สึกทำให้เราโมโหนะคะแต่บางอารมณ์ก็มันหงุดหงิดจน whatever whatever ช่างมันเถอะนะก็คือปล่อยผ่านไปแบบไม่โอเคนะคะค่ะก็เป็นคำอุทานนะคะที่ฝรั่งใช้บ่อยนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ It's time for sound check ค่ะคุณผู้ฟังคะช่วงนี้นะคะก็จะมาเรียนรู้นะคะแล้วก็มาเรียนรู้ในเรื่องของคำศัพท์ที่เกี่ยวกับยานะคะคุณผู้ฟังอาจจะเห็นได้ว่ายาเนี่ยมันจะมีคำศัพท์ที่เหมือนกันนะคะนั่นคือ medicine drug แล้วก็ pill นะคะมันแตกต่างกันอย่างไรนะคะ medicine ค่ะความหมายนะคะ medicine เราจะใช้กับยาความหมายก็คือยานะคะแต่ว่าจะเป็นเวชภัณฑ์ที่ใช้รักษาอาการเจ็บป่วยนะคะซึ่งโทนของคำเนี่ยก็จะเป็นฟังแบบทางการนะเป็นบวกใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ทางการแพทย์นะคะแล้วเมื่อพูดถึงยาในภาพรวมนะอย่างเช่นพวกยาแก้ปวดนะยาแก้หวัดยารักษาโรคนั่นเองนะตัวอย่างเช่นกินยาของคุณด้วยนะนะคะ take your medicine take your medicine กินยาของคุณด้วยนะยาแก้หวัดล่ะคะ cold medicine cold medicine นะคะอันนี้เป็นความหมายของ medicine ที่จะใช้ ในส่วนของ บริบทของเวชภัณฑ์ที่ใช้รักษาอาการเจ็บป่วย แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ มาดูคำว่า drug นะคะ drug ความหมายก็คือยาเหมือนกัน แต่ทางการแพทย์เนี่ย จะใช้ในส่วนของยาที่ ใช้ในโรงพยาบาลนะคะ ยาเสพติดนะคะอันนี้ก็จะขึ้นกับบริบทของความหมายนะคะ ส่วนโทนคำเนี่ยก็จะเป็นทางการแพทย์หรือด้านกฎหมาย เราก็จะใช้เมื่อตัวยาทางวิทยาศาสตร์ หรือพูดถึงยาเสพติดนะ ในส่วนของยานี้เนี่ยช่วยลดอาการปวดได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริบทของยาที่ใช้ในโรงพยาบาลนะคะ This drug can reduce pain. This drug can reduce pain. ยานี้ช่วยลดอาการปวดได้นะคะ อย่างบริบทของยาเสพติดที่มันผิดกฎหมายนะคะ ก็จะใช้คำว่า illegal drugs illegal drugs ยาเสพติดผิดกฎหมายนะคะ ไปดูความหมายของยาอีกประเภทหนึ่งนะคะว่า pill นะคะ pill ความหมายคือจะเป็นยาเม็ดนะคะหรือว่ายาแคปซูล ซึ่งโทนคำเนี่ยเราก็จะใช้เป็นเฉพาะรูปแบบของยาเม็ดเท่านั้นนะคะ pill นะคะ ใช้เมื่อเราจะสื่อว่าเม็ดยาเนี่ยอย่างเช่น ยาเม็ดแก้ปวดนะคะ ยาแก้ปวดหัวนะคะยาแก้ อาการต่างๆที่มีลักษณะเป็นเม็ดนะตัวอย่างเช่น กินยา 1 เม็ดหลังอาหารนะคะ Take one pill after meals. Take one pill after meals. กินยาเม็ด 1 เม็ดหลังอาหารนะคะ ยานอนหลับนะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของเม็ดเหมือนกัน sleeping pills sleeping pills นะคะ สรุปง่ายๆเลยนะ medicine เนี่ยก็คือยา ทั่วไปใช้รักษาโรคจะมีความหมายกว้าง ส่วน drugs นะคะก็ยาเช่นเดียวกันแต่จะใช้ทางการแพทย์ แล้วก็ไปใช้ในเรื่องของบริบทยาเสพติดนะเน้นสารออกฤทธิ์และ pill นะเน้นเรื่องยาเม็ด รูปแบบเป็นเม็ดนะคะ ก็หรือจำได้ง่ายเลย medicine ยาโดยรวม drug ตัวยาหรือยาเสพติด และ pill ยาเม็ดค่ะ ค่ะนี่ก็เป็น คำที่เกี่ยวกับ คำว่ายานะซึ่งมีความหมาย การใช้ที่ต่างบริบทกันไปนะคะ แล้วก็รวมถึงคำวลีต่างๆนะคะคำอุทานที่มาเรียนรู้กันวันนี้นะคะ หวังว่าคุณผู้ฟังคงได้ความรู้เล็กๆ น้อยๆนะคะกลับไปฝึกกันนะคะ และนี่ก็คือเนื้อหาดีๆ จากรายการอังกฤษติดปากประจำสัปดาห์นี้ค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังนะที่ติดตามการรับฟังทุกช่องทาง แล้วอย่าลืมนำคำศัพท์หรือประโยคที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ไปฝึกใช้กันดูนะคะ อังกฤษติดปากภาษาอังกฤษง่ายๆ ที่คุณพูดได้ทุกวัน สวัสดีค่ะ That's all for this week episode of อังกฤษติดปาก Thank you so much for tuning and learning with us. Be sure to practice today's phrases and try using them in your daily conversations. Simple English you can use every day. Bye for now and take care.
ติดตามรับฟังรายการต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย ทาง YouTube PRD 7 Podcast
และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์
สวทชลบุรี 99.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทระยอง 91.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทจันทบุรี 90.25 เมกะเฮิรตซ์
สวทตราด 92.75 เมกะเฮิรตซ์
และสวทสระแก้ว 103.25 เมกะเฮิรตซ์
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง PRD7 Podcast